สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกทุกท่านและสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆด้วยนะ ในชื่อเพลงว่าวันลอยกระทง ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านเขาช้าง จัดทำโดยคุณครูเพ็ญพิชชานพการ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ถ้าลำเพลงวันลอยกระทงของคุณครูไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ฝึกลำกันได้แล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูกันด้วยนะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย